นี่
จะชิมของทุกคนแล้วเนี่ย
มาลองราเมง
โอ้โห
ที่แบบเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ดแบบเผ็ดนรกอ่ะ
ของของของที่รักระดับสามใช่ไหม
ระดับสามอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ระดับหนึ่งเองแต่เป็นยูสุ
อ๋อยูสุ
ยูสุมิโซะน่ารัก
อื ม
อร่อยด้วยนะนี่นี่
เอาลองลองเลยลองเลยเอาลองเลย
อืม
เดี๋ยวเผ็ดลองที่หลัง
อันนี้แค่ระดับหนึ่ง
อ่า
มันจะมีความเปรี้ยวของยูสุอยู่ชอบเลยล่ะนี่นี่อันนี้ของเขาทงคัตสึ
ไอ อันนี้ไม่เผ็ดเลยใช่ไหม
เผ็ด
ระดับหนึ่ง
ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดเผ็ดแต่กระดูกหมูแบบดีมากอ่ะ
แต่ดูดิชามแบบใหญ่มาก
เป็นอันนี้น่า
ของเขาใหญ่
ดูดิ
จะเป็น
มากของเขาใหญ่มากอ่ะ
ชามใหญ่มากดูดิ
นี่อันนี้อันนี้ก็อร่อย
อันนี้น่าจะเป็นพริกเขียวมันมีพริกเขียว
อ่ามีพริกเขียวกับพริกแดง
อ๋อมันพริกเขียว อันนี้ก็อร่อยมากเลยต้มยำกุ้งเลยอ่ะแต่แบบแต่อร่อยกว่านั่นอีกอ่ะว่าไปแย่งเขาทุกคนเลยเนี่ย
โอ้ย นี่เลเวลหนึ่งปะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย
แค่นี้ก็จะตาย
เดี๋ยวมาลองดูเลเวลสามของผม
มันมันกุ้งอ่ะมันกุ้งดีมาก
อืมแล้วมีเกี๊ยวซ่าเผ็ดแบบ
อันนี้เกี๊ยวซ่าแบบ
อันนี้แบบ
เผ็ดด้วยนะ
เผ็ดอันนั้นเกี๊ยวซ่าแบบไม่เผ็ดเออ
เผ็ด อ่า
อ่า
มาใส่คู่กันก็ได้
สีสีสีต่างกันไหม
นี่ต่างกันไหม
สีเอา
ต่าง
อ่านี่สีจืดกว่าอันนี้สีเข้มกว่าเห็นไหม
เอาต่างเลยนี่ไงดูสีดิ ดูสี เออใช่
เออเนี่ยสีอ่าสีข้าวมาให้ทุกคนเลยเนี่ย
ต้องหั่นอีกด้านหนึ่งมา
โอ้
ตัวเองพริกเขียวของเขาพริกเขียว ของตัวเองพริกแดง
อ๋อเป็นพริกเขียวแบบให้มาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ เออตอนแรกนึกว่าถั่วถั่วฝักยาว
อืม
เกือบอีสแล้ว
เดี๋ยว
อืม
ลองดูซิว่า
อืม
เลเวลหนึ่ง
เอาลองลองลองก่อนลองก่อน
เป็นไง เผ็ดแบบเผ็ดแบบ
ชิวๆเบบีเองเอาไปกินของคนอื่นบ้างเออเออเออบอกแล้วต้มยำกุ้งอร่อยสุด
baby อ่ะ อืม ก็ไม่เผ็ดต้มยำกุ้ง
มันมีมันกุ้ง
เนี่ย มาลองมาลองแบบเผ็ดเลเวลสามของเขา
โอ้โหฉัน จะบอกว่าเมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงอะ
จริงดิ
ตอนถ่ายรูปอะ
นี่ซูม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 
โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรออืม
มันคือพริกที่เขาแบบใช้โรยๆนั่นแหละอืม
จริงเหรอ เอ้ยแกตื่นแน่
ขวานออกไป
เออ
เฮ้ยซดข้างในก่อนนี่จี๊ดถึงหูเลยเนี่ย อืม
อืม
อ๋อ
เป็นไง
เผ็ดดิ แบบจี๊ดถึงหูนี่เลย
ฉันไม่กล้าชิมของแกละ
เดี๋ยวกินไปเรื่อยดูว่าน้ำตาจะเล็ดหรือเปล่า ครั้งแรกก็แบบ
อืม
เผ็ดเผ็ดอิบอายอ่ะ
อืม
อืม โอ้ย ร้อนแน่นอนได้ได้ถอดเสื้อแน่
เป็นไง
ว่าเผ็ด
เอาละเอาเอา
เฮ้ยเกี๊ยวซ่าเผ็ดอ่ะนี่เออเฮ้ยโอ้โหดูพริกข้างในดิ
อือหือ โอ้ โห
จะไม่เผ็ดได้ไงล่ะ
อือหือ อืมแงนกันนี้อืมจิ้มจิ้มจิ้มกินนี่
เออจิ้มก่อน
มามามา
อื ม
มามามา
ลองดูลองดู
ไฟลุก
ไฟลุกเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้เหมือนมีไฟอยู่บนหัวแกแล้วอะ ตอนเนี้ย
อันนั้นหัวร้อนแล้ว
แกจะร้อนรุ่มร้อนเล่าไหมเนี่ยคืนเนี้ย
ร้อนไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ โถโถหมูอย่างใหญ่อะ
โอ้ ย ใหญ่จริงอู้ยใหญ่เท่าหน้า
เมื่อกี้กินไข่แล้วอะไข่อร่อยมาก
อู้
เออ อืม
อืม คือเผ็ดยังไงก็สู้อ่ะเพราะมันอร่อยอร่อยจริง
อืม
มันหอมน้ำซุปแล้วแบบมีความเผ็ดที่หอมแบบตีจมูก เออหอมจริงหอม
ฉันไม่ได้กินให้เผ็ดแทนแกเลยแกนี่ฉันถอดเสื้อหมดแล้วนะอีกชิ้นหนึ่งนี่ก็คือเบยเลยด้วย
อร่อย อืมอร่อยจริง
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเอาเลยเว้ยมันจะถอดอีกชั้นหนึ่งปะวะเอาเลยเหรอเอาที่นี่เลยเหรอ
เออเอาไม่ได้
แก
กลับห้องก่อน
ก็บอกก่อน
ร้อนร้อน จะหมดไหมเนี่ย มาลุ้นกันว่าจะหมดหรือเปล่า
หมดดีวะ
กินกิน
ที่รัก เหงื่อที่รักอะ
อืม
แตกแบบ ทุกอนูแล้วนะเนี่ยหยดติ่งๆลงไปแล้วว่า
เดี๋ยวนะอะไรแตกนะ
เหงื่อไม่ใช่น้ำแตกบ้าง อะไรอะ
คือคือตอนนี้มันอร่อยอร่อยมากเราต้องกินให้หมด
แกมันกินกินหมดเกลี้ยงฉันยังเหลือ
อืม
เต็มชามอยู่เลยอะ
อืมอืมไข่มาดูซูมซูม
โอ้โห
ไข่เขาทำมาดีด้วยนะดู
โอ้ดิ โอ้โห ที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซับปากก่อนนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวซับให้ โอเคไหมโอ้ตัวเองจะได้โอ้โห
อืม
โอ้เฮ้ยตายห่า โอ้ตายละ ข้างฝั่งนั้นไม่ถึงอะโอ้โห
อืม
หันมา
โอ้โห โอ้ตายละตายละโอ้ตายละ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
จะกิน
หยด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 
เดี๋ยวจะ
หยดเลย
ทีเด็ดมาซูมซูม นี่ผมกิน
ที่เด็ด ที่เด็ด
นี่ทีเด็ดคือนี่หมูนี่
ใหญ่มาก
หมูใหญ่เท่าหน้านี่
เออเดี๋ยวดูนะ
เท่าหน้านี่
ไหน หน้าใคร
นี่
อือหือ
โอ้โห เดี๋ยวเตรียมน้ำซุปรออืม
โอ้โห เห็นเห็นเห็นที่รักกินเออเขาอิ่มเลยว่ะ เขาเขากินต่อไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย แม่เจ้า โอ้ คบไม่ไหวแล้วนะเธอจะร้อนเหล้าเกินไป
ร้อนลุ่ม
เหล้าด้วย
ขอให้ชู้หน่อย
เช็ดเองแล้วกันนะดูแล้วกูเช็ดไม่ทันแล้ว
อ๋อ
โอ้โห โอ้โหหน้าผากตรงหน้าผากลูก เอาเอาเอาอีกนะเอาอีกนะเอาอีกนะเอาหน้าผากหน้าผากโอ้ย เหมือนมีอะไรเข้าสิงมาแล้วว่าไปละจะทำอะไรฉันเปล่าอย่าเพิ่งนะในร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเยอะเฮ้ยโอ้ย
ยังไม่พอยังไม่พอ
เตรียมเตรียมกระดาษให้มาเลย
อืมที่รักอยากเล่าร้อนไปด้วยกันไหม
ไม่ไม่เธอเล่าร้อนไปเลยเดี๋ยวฉันฉันพร้อมรับพร้อมรับอย่างเดียวพอ
เนี่ย งั้นเอาแล้วนะ
เออเอาเลยเอาเลย ฉันทำเสียงให้ ไอ้บ้า กินที่ปาก
ขอขอที่จุดได้ด้วย
ปากไหลออกมาอยากจะกินเลือดอ่ะ
สู้ไหมสู้ไหม
ที่รัก
มีใครสู้บ้างมีใครสู้บ้าง
เออ ไม่แพ้ยอมแพ้
พอก่อน นี่คือหมดแล้ว นี่คือหมดแล้วนะ เป็นไงสภาพหน้า
โอ้โห
เทียบกับหน้าแจ้เลย
คือตอนนี้อาการคือเหมือนแบบ
ลิ้นชามะ
ไม่ไม่
ริมฝีปาก
มันเผ็ดแต่ไม่ได้ถึงกับชาแต่มันร้อนที่ขอบปาก
อ่า อ๋อ
แล้วก็แบบเหงื่อออกร้อนอะร้อนร้อนไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
โอ้ร้อนมากเออนี่เหงื่อมันยังไม่หยุดไหลเลย
พอแล้ว
ถอดเสื้อ เข้ากันดี
มันเออ
แนะนำเลยใครอยากเผ็ดนะมาสั่งได้ที่ร้านนี้เดี๋ยวแปะ location ไว้ให้นะครับต้องมาแปลนะไม่มีภาษาอังกฤษนะ
ดูเด็ สามอ่ะอันเนี้ยใช่ป่ะ
เออ ซึ่งอันอันบนเลยแปดห้าศูนย์แล้วก็เลเวลสามเผ็ด
จะเพิ่มตังค์อีกไหมหรอใช่ไหม
เผ็ดขั้นสุดอ่ะเออ
เออ
เดี๋ยวเช็คบิลมารู้
แล้วมันมีพริกแดงกับพริกเขียวด้วยนะ
ใช่
อ่าเลือกได้ว่าจะเอากี่กี่ระดับนะจ๊ะ
อืม แต่พริกแดงนี่ขั้นสุดละเอ
เอ้ย
ยแต่ก็ อร่อยโคตร
โอ้โห
โหที่เรากินไม่หมดก็ต้องตกเป็นของเรานะมรดก
ก็ก็ตกเป็นของเธออยู่แล้ว
นี่ไงพริกเขียวอยากรู้ว่ามันเผ็ดไหม
ถั่วฝักยาวหรืออะไร
เผ็ด
เผ็ด โอ้ยเหี้ยกินออกมาเลย
เผ็ดจริง
กินกินเผ็ดอะ ก็พอไอ้ ที่รักคืนนี้แก รู้สึกคืนนี้เรานอนห้องน้ำรวมเนี่ยแก แล้วแกจะทำส้วมเขาแตกไหม